หนึ่งเพลงที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลฮิตที่เรารู้จักหนุ่มผมหยิกๆคนนี้เอ็ดชีรันนะคะ เวลาเดินเร็ว 10 โมงเศษแล้ว ตอนนี้พักฟังเพลงเพราะๆที่ตั้งใจนำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันมาติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ชั่วโมงของการฟังเพลงสากลที่นี่ค่ะ Indy FM 107.75 MHz หาดใหญ่นะคะ สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนานรงค์หาดใหญ่ที่เราเจอกันเฉพาะวันจันทร์จนถึงวันศุกร์วันเสาร์ก็ไปทำอย่างอื่น เสาร์อาทิตย์ก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเพลงสากลเปิดฟังได้เลย FM 107.75 MHz รวมถึงคลิกฟังออนไลน์ได้นะคะ indy.onair.1 ตอนนี้ พักฟังเพลงเข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอในเช้าวันศุกร์วันนี้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
ข่าวแรกสำหรับในวันนี้เป็นข่าวที่สำคัญมากๆเลย ขอเชิญพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ทรงเป็นประธานในการพระราชทานรางวัล การทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี หลังจากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2567 มีพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียน ผู้บริหาร ครูนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ที่ได้รับการคัดเลือกประจำปี 2567 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี แล้วก็ในวันอาทิตย์นี้นะคะ นอกจากจะ มีข่าวที่จะหยิบมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังแล้วนะคะ ในวันนั้นวันเดียวกันค่ะ ทางจังหวัดปัตตานีก็จะมีการนำเสนอโขนนะคะที่ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลย เป็นโขนเยาวชนชายแดนใต้เรื่องรามเกียรติ์ตอนรามสยบพราหมณ์ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปณอาคารหอประชุมโรงเรียนเบญจมราชูทิศของจังหวัดปัตตานีค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society 1 ข่าวท้องถิ่นจากเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ เปิดรับลงทะเบียนผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมโภชนาการแม่และเด็กแบบเชิงรุก ประจำปีงบประมาณ 2569 โดยกำหนดเปิดรับลงทะเบียนทุกวันที่ 1-10 ของทุกเดือน ในวันและเวลาราชการณฝ่ายส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครหาดใหญ่ ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพ หมายเลขโทรศัพท์ 074-200-124 ค่ะ และนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันในชั่วโมงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ขอบคุณมากๆค่ะ และนี่เป็น โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษ ติดต่อได้ที่นี่ค่ะ 081-698-9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM.
สนับสนุนรายการ Indy FM ติดต่อ 0819576644